ท่อน้ำประปาแตกแบบนี้ อย่าเพิ่งตัดเราจะมา ทำการซ่อม ไปเลยครับ ไปดูวิธีการซ่อม ท่อประปาแตกโดยที่เราไม่ต้องตัด สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหาเรื่องท่อประปาแตกหรือว่าท่อประปา ร้าวนะครับ ทำยังไงครับ ส่วนมากแล้วเราจะตัดแล้วไปซื้อข้อต่อตรงมาใหม่ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปซื้อข้อต่อตรงหรือว่าเราตัดทิ้งนะครับ เราสามารถซ่อมเองได้ด้วยวิธีง่ายๆ นี่นะครับ กล่องกระดาษแบบนี้ครับ สามารถซ่อมท่อประปาที่แตก หรือรั่วได้ด้วยนะครับ เป็นวิธีง่ายๆ และก็ไม่ยุ่งยากคุณผู้ชมก็สามารถ ทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการซ่อมท่อประปาแตกหรือว่ารั่ว ด้วยกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับท่อประปาแตกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการซ่อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราหา ลังกระดาษครับ เศษกระดาษ ให้เราตัดตามรูปนะครับ เราไม่ต้องตัดอันใหญ่ เราตัด เพื่อให้เข้ารูนี้ได้นะครับให้เรา ตัดอย่างนี้ครับ แล้วก็สอดตรงนี้เข้าไปข้างด้านในนะครับ นี่ครับมันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เรา ใส่กาวลงไปครับ หยดติดไว้ไม่ให้มันหลุดนะครับ เสร็จแล้วให้เราดึงออก นี่ครับ เมื่อได้เป็นอย่างนี้แล้วให้เราหาโฟมครับ เศษโฟมเก่าๆแล้วก็ให้เรา อัดกาวลงไปครับ เราจะค่อยๆอัด มันลงไปนะครับทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะว่ากาวนี้จะทำให้โฟมละลายนะครับ เมื่อกาวร้อนนะครับ เจอกับโฟม จะทำให้ โฟมนี้เหนียวขึ้นนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอให้กาวร้อนของเราแห้งตัวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดน้ำดูว่ามันจะพุ่งไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ รอยท่อ PVC ที่มันแตกเมื่อกี้นะครับ เราปะด้วยกล่องกระดาษ แล้วเรามาเปิดน้ำดู ว่าตรงที่เราปะไม่รั่วแน่นอนครับทำวิธีนี้เลยครับ แบบง่ายๆและก็ไม่ยุ่งยาก คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยนะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับการแก้ปัญหาท่อประปารั่ว หรือว่าแตกในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ